ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับจากกรณีที่เพื่อนๆ FC ถามกันเข้ามานะครับเพื่อนๆว่า มีเสียงดังบริเวณตรงกลางของเครื่องยนต์มันเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้อยู่หน้างานนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีจะถ่ายคลิปส่งมาให้ดูนะครับเราก็วิเคราะห์ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันรัวมันปะปนกันไม่รู้เสียงดังมาจากตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆแต่คลิปนี้ผมจะวิเคราะห์งาน คร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับว่ามันมีชิ้นส่วนตัวไหนบ้างที่จะทำให้เกิดเสียงดังนะครับก่อนอื่นนะครับเราไปดู2อาการจากรถ2คันนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆจาก กรณีของรถ2คันนั้นนะครับเพื่อนๆในกรณีของรถโนวานะครับตัว4เกียร์นะครับเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆตัว4เกียร์ก็คือเครื่องยนต์ ลักษณะแบบนี้ที่ตั้งอยู่นะครับเพื่อนๆไอ้รถตระกูลโนวา4เกียร์นะครับคันที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆมีเสียงดังนะครับ ดังก๊อก ก๊อก ก๊อกเป็นจังหวะนะครับเพื่อนๆนะครับ ฟังดีๆเหมือนจะดังมาจากฝั่งท้ายของเครื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงสะท้อนนะครับจริงๆแล้วผมก็รู้แล้วล่ะนะครับเพื่อนๆว่าไอ้เครื่องยนต์ ตัวนั้นนะครับมันดังมาจากอะไรนะครับ สาเหตุที่มันดังเป็นจังหวะจังหวะแบบนั้นนะครับเพื่อนๆก็เพราะว่า ไอ้รถคันนั้นนะครับเพื่อนๆมีการไปย้ำชุดคลัตช์มานะครับไปย้ำคลัตช์มานะครับเพื่อนๆหมุดย้ำคลัตช์มันอยู่ตรงไหนยางย้ำคลัตช์อยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นยางย้ำคลัตช์จริงๆมันจะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหม ก็เจียหมุดออกแล้วก็งัดฝาตรงนี้ออกมาก็จะเห็น ยางย้ำคลัตช์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับจริงๆมันมีครบแต่มันหายไปไหนไม่รู้ 2-3 ตัวนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ นะครับยางย้ำคลัตช์นี่โดยปกติแล้วนะครับยางย้ำคลัตช์ มันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงถ้าเรามือบิดมันจะบิดไปได้นะครับแต่ว่าไอ้เคสนั้นนะ รถคันนั้นเขาไปย้ำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆเขาย้ำมาแน่นเปี้ยเลยนะครับแน่นเปี้ยชนิดที่ว่ามือเราไม่สามารถบิดให้ขยับตัวได้นะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ ด้วยแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับด้วยแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์มันไม่เสถียรอยู่แล้วนะครับมันมีจังหวะช้าจังหวะเร็วนะครับเพื่อน แรงบิดของเครื่องยนต์มันทำให้บางครั้งมันบิดตัวไปนะครับเพื่อนๆมันบิดตัวไปแต่บางครั้งมันก็สลัดกลับมันก็เลยดังเป็นจังหวะนะครับเหมือนกับโนวา4เกียร์คันนั้นแหละนะครับเพื่อนนะครับยางย้ำคลัตช์โดยปกติแล้วยางย้ำคลัตช์จะมีระยะฟรีประมาณ1 เซนนะครับถ้า1 เซนก็ ถือว่ายังพอใช้ได้ถ้าเกิน1 เซนก็ต้องย้ำทำการย้ำใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับยางย้ำคลัตช์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทีนี้นะครับเพื่อนๆในกรณี ต่อมานะครับเพื่อนๆก็ เป็นกรณีของ ตัว5เกียร์คันนี้นะครับเพื่อนๆตัว5เกียร์คันนี้นะครับ เวลาเดินเบามันจะมีเสียงดังนะครับมีเสียงดังถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะ สังเกตเสียงนะครับเสียงถ้อยเสียงมันอาจจะไป กลบเสียงจากเครื่องยนต์นะครับแต่ถ้าฟังดีๆจะเห็นนะครับ ถ้าเดินเบาปกติมันจะมีเสียงดังนะครับ ถ้าเดินเบาปกติมันจะมีเสียงดังสำหรับเทน่าคันนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้พอเราบีบคลัตช์ปั๊บนะครับพอเราบีบคลัตช์ นะครับเสียงเครื่องมันจะเงียบลง นะครับเพื่อนๆนะครับบีบคลัตช์แล้วเสียงเครื่องเงียบลงนะครับเพื่อนอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันตรงนี้นะครับเพื่อน ในกรณีของเทน่า5เกียร์ที่บีบคลัตช์แล้วมันเงียบลงก็เพราะว่า ในช่วงที่จังหวะทำงานนะครับเพื่อนๆแผ่นคลัตช์กับชุดนี้ นะครับแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะกระแทกไปมานะครับกระแทกกันไปกระแทกกันมาระหว่าง ชุดแผ่นคลัตช์กับเสื้อคลัตช์นะครับมันจะกระแทกกันไปกระแทกกันมานั่นหมายความว่าไม่สันแผ่นคลัตช์สึกก็ ชามคลัตช์นะครับมันสึกนะครับชามคลัตช์มันมีแยกขายนะครับเพื่อนๆก็ซื้อมาย้ำใหม่ก็ได้นะครับ พอเราบีบคลัตช์เข้าไปปั๊บนะครับพอเราบีบคลัตช์เข้าไปปั๊บ มันเกิดระยะมันเกิด เป็นอิสระนะครับมันก็เลยเงียบลงนะครับเพื่อนๆมันก็เลยเงียบลงจากเสียงชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนะครับตัว4เกียร์หรือตัว5เกียร์นะครับก็สามารถดังได้เหมือนกันตัว4เกียร์บางทีนะครับเพื่อนๆ เรากดคลัตช์ลงมันก็จะเงียบแล้วล่ะเห็นไหมมันจะมีร่องรอยของความสึกหรออยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงดังมาจากชุดคลัตช์นะครับบางครั้งบางทีมันก็สะท้อนเข้าไปตรงกลางเครื่องนะครับเพื่อนๆ นะครับนอกจาก เอาหลุดแล้วนะครับตัวนี้ขยับไปขยับมาหลุดเลยนะครับนอกจาก กรณีของ ชุดยางย้ำคลัตช์ชุดแผ่นคลัตช์แล้ว นะครับเพื่อนๆสิ่งที่มันจะทำให้มีเสียงดังได้สะท้อนเข้าไปตรงกลางได้บางครั้งบางที นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับไอชุดยางย้ำคลัตช์ไอยางกระแทกครัชก้อนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับเพื่อนๆยางกระแทกครัชก้อนดำๆที่อยู่ข้างในนี่ตรงนิ้วโป้งผมนี่นะครับ มันจะมียางกระแทกครัชก้อนอยู่นะครับเพื่อนๆนะข้างในนะครับ ยางครัชก้อนนะครับมันสึกหรอมันก็มีเสียงดังก๊อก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 ได้เหมือนกันบางทีมันก็สะท้อนเข้าไปตรงกลางเครื่อง นะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้เราคิดว่ามันดังอยู่ตรงกลางบางทีมันอาจจะดังอยู่ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้าเป็นฝั่งโน้นล่ะฝั่งจานไฟนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นฝั่งจานไฟฝั่งนี้นะครับ รถบางรุ่นนะครับรถบางรุ่นจานไฟเนี่ยนะครับรถบางรุ่นจานไฟมันเป็น2ชั้นนะครับเพื่อนๆก็คือมันย้ำติดกันมานะครับ บางทีหมุดมันหลวมนะครับมันก็ดังตามรอบเครื่องได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ให้เพื่อนๆถอดทำการเช็คหมุดนะครับเพื่อนๆบางรุ่นเป็นมัดข้าวต้มเป็นชุดจานไฟ นะเป็นชุดจานไฟชุดฟินคอยที่สามารถ ปรับเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับเอียงหาตำแหน่งจุดระเบิดได้นะครับ บางทีน็อตมันคลายมันก็มีเสียงดังเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปทำการถอดออกมาตรวจเช็คก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้นะครับเพื่อนๆนอกจาก ชุดรอบข้างซ้ายขวาแล้วนะครับเพื่อนๆต่อมาก็ยังคงเป็นชุดก้านสูบนะครับเพื่อนๆก้านสูบมันจะมีแรงกระแทก ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าก้านหลวมนะครับกระแทกขึ้นลงนี่แหละมันดังจังหวะกระแทกขึ้นลงนะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็คงต้องทำการอัดก้านด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับเสียงก้านมันก็จะมักจะดังในช่วงรอบเดินเบานี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงนะครับไอ้ลูกปืนข้อเหวี่ยงเบ้าลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับตรงที่ลูกปืนมันสวมเข้าไปเบ้ามันหลวมมันก็ มีเสียงดังลั่นได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ ก็ต้องทำการผ่าออกมาไปสวมบูทเบ้าแคร้งนะครับเพื่อนๆนะครับ มันรถรุ่นเก่าบางรุ่นมันแคร้งมันหลวมจริงๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ดังมาจากตรงกลางนะครับเพื่อนๆดังมาจากตรงกลางได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเป็นเครื่องยนต์4จังหวะอย่าง ไม่ต้องว่า ไม่ต้องยกตัวอย่างรุ่นหรอกบอกแค่ว่าเป็น เครื่องยนต์4จังหวะนะครับเพื่อนๆ บางครั้งบางทีไอตัวดันโซ่มันก็ดังสะท้อนลงมาข้างล่างบางครั้งบางที เขาเรียกว่า ชุดแคมมันสึกชุดกระเดื่องวาล์วมันสึกนะครับเพื่อนๆมันก็ดังสะท้อนลงมาที่ห้องเครื่องได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆว่า สาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันดังมาจากส่วนไหนกันแน่นะครับอย่างเช่นรถ2จังหวะ นะครับบางคันนะครับ มันอาจจะดังมาจากแกนขับปั๊ม 2T ก็ได้นะครับเพื่อนๆบูชมันหลวมนะครับเพื่อนๆมันก็ดังมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆถามเข้ามาผมก็วิเคราะห์ให้ได้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้อยู่หน้างานด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้อยู่หน้างานด้วยบางครั้งบางทีมันอาจจะดังมาจาก ลูกสูบหลวมนะครับลูกสูบเกิดช่องว่างนะครับเพื่อนๆนะครับช่องว่างระหว่างลูกสูบกับเสื้อสูบมันอาจจะเคาะกันก็ได้นะครับบางทีชายลูกสูบเราไปทำเครื่องมาชายลูกสูบมันยาว นะครับมันอาจจะมากระแทกกันกับ ชุดตับเป็ดหรือว่าข้อเหวี่ยงก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปลองทำการ รื้อแล้วก็ถอดออกมาทำการตรวจเช็คอย่างที่ผมบอกไว้นะครับเพื่อนเอานะครับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูนะครับก็ได้เพียงแค่การวิเคราะห์หน้างานนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ